คุณกำลังรับชมร้อยเรื่องราวครับ ร้อยเรื่องราวคลิปนี้พาไปย้อนประวัติศาสตร์ นาทีสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แค่ประชวรหนัก คนรอบข้างก็ต้องห่มผ้าเหลืองหนีตาย สมเด็จพระนารายณ์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศชาติ และนำชาติรอดพ้นจากการถูกล่าเป็นอาณานิคม ในสมัยที่พระองค์ครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคที่มหาอำนาจตะวันตกแพร่อิทธิพลเข้ามา โดยเฉพาะฮอลันดา ซึ่งหลังจากยึดชวาหรืออินโดนีเซียได้แล้ว ก็มีท่าทีที่ไม่น่าไว้วางใจว่าจะคุกคามสยาม สมเด็จพระนารายณ์จึงทรงย้ายที่ประทับไปอยู่เมืองละโวหรือลพบุรีให้ห่างทะเลออกไปอีกเพื่อความปลอดภัยแล้วส่งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ซึ่งทรงพระบรมเดชานุภาพในยุโรปและกำลังขัดแย้งกับฮอลันดาเพื่อเป็นการคานอำนาจ ราชทูตโกษาปานที่ทรงส่งไปนั้นเป็นผู้มีความสามารถอย่างสูง สร้างผลงานจนกระเดื่องเลื่องลือไปทั่วยุโรป และทำให้พระมหากษัตริย์ของฝรั่งเศสกับพระมหากษัตริย์ของสยาม ซึ่งอยู่คนละซีกโลกไม่เคยเห็นพระพักตร์กันเลยมีความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกันได้ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่รับสั่งถึงสมเด็จพระนารายณ์ว่าพระเจ้ากรุงสยามน้องของข้า ส่วนสมเด็จพระนารายณ์ก็รับสั่งถึงพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ว่าพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสสหายของข้า แต่สัมพันธไมตรีนี้ก็มีสิ่งลับลวงพราง พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงส่งทหารฝรั่งเศส หกร้อยสามสิบหก คนในบังคับบัญชาของนายพลเดฟาสมาช่วยคุ้มกันกรุงสยาม ตามคำขอของสมเด็จพระนารายณ์ แต่ก็มีคำสั่งลับให้พยายามยึดเมืองธนบุรี อันเป็นเมืองหน้าด่าน กับเมืองมะริดทางภาคใต้ ใช้เป็นสถานีการค้าของฝรั่งเศสในตะวันออกไกล พร้อมกับส่งทั้งราชทูตและบาทหลวงมาเกลี้ยกล่อมให้พระเจ้ากรุงสยามเปลี่ยนศาสนาเข้ารีตเป็นคริสต์ให้ได้ เพื่อกระเดื่องพระเกียรติของพระองค์กับให้สินบนมหาศาลทั้งหุ้นในบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศส และตำแหน่งเขาพร้อมที่ดินในกรุงปารีสแก่เจ้าพระยาวิชเยน หรือคอนสแตนตินฟอลคอน อัครมหาเสนาบดีสยามเชื้อชาติกรีก เพื่อช่วยหนุนนโยบายทั้งสองนี้ให้ประสบความสำเร็จ แต่จะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินสยามหรืออย่างใดก็ไม่ปรากฏชัดนอกจากนายพลเดฟาสและเจ้าพระยาวิชเยนจะทำงานนี้ไม่สำเร็จแล้ว แม้แต่ชีวิตตัวเองก็ยังรักษากันไว้ไม่ได้ทั้งสองคน อีกทั้งบรรดาราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาทั้งสองคณะ โดยมีเป้าหมายสำคัญที่จะเปลี่ยนศาสนาพระเจ้ากรุงสยาม แม้จะคาดคั้นอย่างไม่เกรงพระบรมเดชานุภาพ ต่างก็หงายหลังกลับไปเมื่อได้รับคำตอบที่ไม่อาจโต้แย้งได้ เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงบ่ายเบี่ยงจนราชทูตลาลูแบร์เห็นว่าไม่สามารถต้อนพระเจ้ากรุงสยามเข้ามุมได้แล้วจึงใช้วิธียื่นบันทึกความทรงจำขอให้ทรงตอบเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มีรับสั่งกับเจ้าพระยาวิชเยนที่มาหว่านล้อมอีกคนว่าพระองค์มีความลำบากพระทัยต่อข้อเสนอของพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสที่จะให้พระองค์ละจากศาสนาดั้งเดิมที่ทั่วราชอาณาจักรของพระองค์ได้นับถือติดต่อกันมาถึง สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปีแล้วหันไปรับสิ่งที่พระองค์ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยและว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นภาระของพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างสรรค์และพิภพกับมนุษย์ทั้งหลายหากเป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็อาจประทานร่างกายและจิตวิญญาณให้แก่มวลมนุษย์เสมอเหมือนกันไปต้องนับถือศาสนาเดียวกันทุกคนตามที่พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นเลิศที่สุดแต่ที่ลัทธินิกายหลากหลายยังคงทำรงอยู่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงพอพระทัยที่จะได้รับการเคารพบูชาโดยนัยยะแห่งลัทธิศาสนาและศาสนพิธีที่แตกต่างกันไปบาทหลวงตาชาร์ตได้บันทึกความเห็นต่อรับสั่งนี้ไว้ว่าจากการให้เหตุผลที่ว่านี้ชี้ให้เราตระหนักในพระปรีชาญาณของพระมหากษัตริย์องค์นี้ได้เป็นอย่างดีว่าทั้งๆที่มิได้ทรงรอบรู้วิทยาการทางภาคพื้นยุโรปก็ทรงสามารถแสดงออกซึ่งเหตุผลอันเต็มไปด้วยพลังและความแจ่มแจ้งเป็นที่รับฟังได้ตามนัยยะแห่งปรัชญาของผู้นอกศาสนาคริสตังมิสงสัยเลยว่าพระองค์ได้ตรัสออกมาดังที่พระองค์ทรงคิดอยู่ด้วยความจริงพระทัยและในการที่พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นสัจธรรมอีกด้วย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์แผ่นดินสยามเปรียบดังแผ่นดินอินเตอร์มีคนหลายชาติหลายภาษาทั้งยุโรปและเอเชียเข้ามาเดินกันขวักไขว่การค้าขายและวิทยาการต่างๆเจริญรุ่งเรืองพระราชพงศาวดารกรุงสยามบันทึกไว้ว่าเมืองลพบุรีและพระนครศรีอยุธยาเป็นมหาบรมสุขสนุกมั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยพลช้างพลม้าพลานิกรทวยหารล้วนแกล้วกล้าสามารถปราศจากอริราชไพรีมิได้มาย่ำยีบีทาระอาพระเดชานุภาพกฤษฎาธิการและโดยยุติธรรมโบราณราชบรมกษัตริย์สืบมาฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลธัญญาหารก็บริบูรณ์ทั่วนิคมชนบททรงนำประเทศฝ่าคลื่นลมไปสู่ความมั่งคั่งผาสุกด้วยพระปรีชาจนคนรุ่นหลังได้สดุดีพระเกียรติเป็นมหาราชพระองค์หนึ่งของชาติไทยแต่ทว่าในวาระสุดท้ายของพระชนชีพนั้นมหาราชพระองค์นี้กลับต้องเผชิญกับความคับแค้นขมขื่นแม้แต่ข้าราชบริพารที่ซื่อสัตย์รับใช้อยู่รอบพระองค์ก็จะต้องถูกเข่นฆ่ากันทั้งหมดภาระสุดท้ายของพระองค์จึงต้องทรงหาทางช่วยพวกเขาให้รอดชีวิตเมื่อพระองค์สิ้นพระชนชีพแล้ว ขณะสมเด็จพระนารายณ์ประชวรหนักอยู่ที่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนั้น เจ้าพระยาวิชเยนคิดจะใช้ทหารฝรั่งเข้ายึดอำนาจเมื่อพระองค์สวรรคตแล้วยกพระปีลูกข้าราชการชั้นผู้น้อยคนหนึ่งที่ทรงเลี้ยงดูเสมือนเป็นราชโอรสแต่ยอมเข้ารีตไปแล้วขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สยามพระองค์แรกที่เป็นคริสเตียนจึงเรียกทหารฝรั่งเศสของนายพลเดฟาสที่ประจำอยู่ป้อมบางกอกให้ขึ้นมาลพบุรีแต่ฝ่ายพระเพทราชาและขุนหลวงสรศักดิ์ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อชาวตะวันตกรู้การเคลื่อนไหวของเจ้าพระยาวิชเยนจึงชิงส่งทหารเข้าล้อมวังอย่างเงียบๆและปลอมหมายรับสั่งเรียกเจ้าพระยาวิชเยนไปเข้าเฝ้าเจ้าพระยาเชื้อชาติกรีกก็เข้าวังไปอย่างมั่นใจโดยมีทั้งทหารฝรั่งเศสและอังกฤษเป็นองครักษ์แต่เสียท่าตอนจะเข้าวังต้องปลดอาวุธตามธรรมเนียมฉะนั้นพอเจ้าพระยาวิชเยนผ่านประตูเข้าไปก็ถูกทหารไทยล้อมจับทหารอังกฤษและฝรั่งเศสต่างหนีเอาตัวรอดเจ้าพระยาวิชเยนเลยถูกนำตัวไปหลักประหาร สมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบที่พระเพทราชาและขุนหลวงสรศักดิ์สองพ่อลูกคิดกบฏแต่อาการประชวรของพระองค์ก็คงจะมีพระชนชีพได้ไม่เกิน สองถึงสาม วันสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นห่วงอย่างยิ่งในขณะนั้นก็คือชีวิตของบรรดาข้าราชบริพารที่เฝ้ารับใช้พระองค์อยู่จะไม่มีใครได้รอดชีวิตเพราะความโหดอำมหิตของสองพ่อลูกจึงมีรับสั่งให้อาราธนาพระราชาเข้ามาประมาณยี่สิบรูปแล้วดำรัสให้นำข้าราชบริพารทั้งสิบห้าคนออกไปอุปสมบทหวังจะให้เอาผ้าเหลืองคุ้มชีวิตแต่พระราชาคณะทั้งหลายถวายพระพรว่าการจะนำคนเหล่านี้ออกไปจากวังนั้นทหารที่เฝ้าอย่างแน่นหนาคงไม่ให้ออกไปแน่ที่เข้ามาได้นี้ก็เพราะเป็นพระสงฆ์ทรงสลดพระราชหฤทัยที่ต้องตกอยู่ในความควบคุมของสองพ่อลูกกบฏจึงมีพระราชดำรัสให้ทำพิธีอุปสมบทคนเหล่านี้ในพระมหาปราสาทเสียเลยแล้วห่มผ้าเหลืองออกไปพระราชาคณะก็ถวายพระพรว่าพิธีอุปสมบทจะทำได้ก็แต่ในเขตวิสุงคามเสมาเท่านั้นทั้งยังถวายคำแนะนำว่าถ้าพระองค์จะมีพระราชอุทิศพระมหาปราสาทถวายเป็นวิสุงคามสีมาแล้วก็จะทำพิธีอุปสมบทณที่นี้ได้สมเด็จพระนารายณ์จึงทรงทำตามที่พระราชาคณะทูลอุทิศถวายพระที่นั่งสุทธาสวรรค์เป็นวิสุงคามสีมาพระราชาคณะจึงทำพิธีอุปสมบทข้าราชบริพารทั้งหลายเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วนำออกจากวังเป็นขบวนไปวัดรอดชีวิตกันได้ทุกคนเหลือแต่พระปีที่จะขออยู่รับใช้เบื้องยุคลบาทตลอดไปแม้สมเด็จพระนารายณ์จะรับสั่งให้หนีพระปีก็ไม่ยอมไป ทรงคาดการได้ดีจึงรับสั่งว่างั้นมึงก็ตายพร้อมกูแหละไอ้เตี้ยและแล้วก็เป็นไปตามที่ทรงคาดเช้าต่อมาพระปีออกไปล้างหน้าบ้วนปากที่ระเบียงคนของขุนหลวงสรศักดิ์แอบซุ่มอยู่จึงผลักตกจากระเบียงพระปีร้องขึ้นว่าทูลกระหม่อมช่วยลูกด้วยสมเด็จพระนารายณ์ได้ยินก็ทรงคว้าพระแสงปืนชันพระกายจะลุกขึ้นจะยิงคนที่ทำร้ายพระปีแต่ไม่มีพระกำลังทรงทรุดลงสิ้นพระชนอย่างโดดเดี่ยวเพียงพระองค์เดียวสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเวลาหลายร้อยปีมาแล้วแต่คนไทยเรามีความกตัญญูรู้คุณอยู่ในสายเลือดสำนึกในคุณงามความดีของคนที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะใดของสังคมถ้าผู้มีบทบาทในบ้านเมืองทุกวันนี้จะคำนึงถึงการบันทึกของประวัติศาสตร์ไว้บ้างก็จะทำให้คนรุ่นหลังสรรเสริญกราบไหว้แทนการสาปแช่งไปชั่วลูกชั่วหลานนี่คือเรื่องราวนาทีสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแค่ประชวรหนักและคนรอบข้างก็ต้องห่มผ้าเหลืองหนีตายกันขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ